ธรรมะสวัสดี ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับฟังธรรมะเรดิโอ ก่อนรับฟัง กรุณากดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้แก่ศาสนาสืบไป ธรรมะเรดิโอ ตอนส่งพระสาวกประกาศพระศาสนา เมื่อพ้นฤดูฝน พระพุทธเจ้าทรงประชุมพระอรหันต์หกสิบรูป แล้วตรัสหลักการสำคัญในการประกาศคำสอน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราและพวกเธอ ต่างก็พ้นจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ แล้วที่เป็นของมนุษย์แล้ว บัดนี้ พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนเป็นอันมาก ทั้งที่เป็นเทวดาและมนุษย์ พวกเธออย่าไปทางเดียวกันสองรูป จงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ หรือก็คือพระธรรมวินัยนี้ ให้ถึงพร้อม ด้วยอรรถะและพยัญชนะ แสดงให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพราะสัตว์ที่มีกิเลสน้อยมีอยู่ หากไม่ได้ฟังธรรม ก็จะเสื่อม หากได้ฟังก็จะรู้ทั่วถึงธรรมได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เราเองก็จะไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อแสดงธรรมเช่นกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายแยกย้ายกันไปแล้ว หมู่มารก็ยังไม่ลดละความพยายาม ได้เข้าเฝ้ายืนยันว่าพระองค์และพระสาวกยังติดอยู่ในบ่วงทั้งหลาย มีบ่วงกามเป็นต้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปฏิเสธว่าเครื่องผูกที่มารเข้าใจนั้น ถูกพระองค์กำจัดหมดแล้ว เมื่อมารรู้ว่าทรงพ้นจากบ่วงแล้วจริงๆ ก็เป็นทุกข์เสียใจแล้วจากไป ธรรมะสวัสดี จัดทำโดย ธรรมะเรดิโอ